จะเป็นอย่างไรคะ ถ้าจับใยแมงมุมมาทอเป็นเสื้อ คุณคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าใยแมงมุมแข็งแรงได้ขนาดนั้นเชียวหรือ ตามธรรมชาติแล้วแมงมุมสร้างใยของมันเพื่อเป็นที่อยู่ ดักเหยื่อ วางไข่ และเส้นใยของมันคือวัสดุมหัศจรรย์ที่นักวิทยาศาสตร์หลายท่านพบว่า เส้นใยของแมงมุมมีความยืดหยุ่นสูง และแข็งแรงมากพอที่จะทำใยเพื่อเป็นกับดักผึ้ง ซึ่งบินด้วยความเร็ว 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้โดยที่ใยแมงมุมไม่ขาด เส้นใยของแมงมุมมีความแข็งแรงมาก จากการทดลองพบว่ามีความแข็งแรงมากกว่าเหล็กที่มีน้ำหนักเท่ากันถึง 6 เท่า เปรียบเทียบได้ว่า ถ้าหากใยแมงมุมมีความหนาเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับขนาดดินสอ ใยแมงมุมจะสามารถหยุดการเคลื่อนที่ของเครื่องบินโบอิ้ง 747 ที่กำลังบินอยู่ได้ เส้นใยของแมงมุมบางชนิดเช่น Araneus diadematus สามารถยืดยาวได้ร้อยละ 30-40 ก่อนที่จะขาด ในขณะที่โลหะสามารถยืดได้เพียงร้อยละ 8 เท่านั้น จากการทดสอบในห้องทดลองยังพบว่า เส้นใยของแมงมุมประกอบด้วยเส้นใยจำนวนมากที่มีขนาดเล็กประมาณ 20 นาโนเมตรมาพันกัน จึงทำให้เส้นใยของแมงมุมมีความเหนียวและยืดหยุ่นได้ดีแตกต่างจากเส้นใยทั่วไปค่ะ ล่าสุดสไปเบอร์จากบริษัทสตาร์ทอัพในประเทศญี่ปุ่น ได้โชว์ชุดเดรสที่ทอมาจากใยแมงมุมสังเคราะห์ที่เรียกว่า Qmonos ซึ่งมีที่มาจากคำว่าคิวโมโนสึหรือใยแมงมุมในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ด้วยธรรมชาติของแมงมุมจึงทำให้การเลี้ยงในฟาร์มแบบเดียวกับการเลี้ยงตัวไหมสามารถทำได้ยากลำบาก ดังนั้นทางสไปเบอร์จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ยีนพันธุกรรมสังเคราะห์และแบคทีเรียโคคัสซัสมาผลิตเป็นไฟโบรอิน โครงสร้างโปรตีนแบบเดียวกับที่มีอยู่ในใยแมงมุมนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นก็นำไฟโบรอินที่ได้นำมาทอเป็นผ้า นอกจากเสื้อผ้าแล้ว Qmonos ยังสามารถนำมาใช้ในการผลิตฟิล์ม เส้นเลือดเทียม นาโนไฟเบอร์ เสื้อเกราะกันกระสุนได้อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันทางบริษัทสามารถผลิตใยแมงมุมสังเคราะห์ได้ 220 ปอนด์ต่อเดือน โดยบริษัทวางแผนที่จะผลิตให้ได้ 10 ตันต่อปี และจะเริ่มผลิตแบบ Mass Product ในปี 2015 นี้ ถ้าใครสนใจชุด Qmonos สามารถเข้าชมได้ที่ Roppongi Hills Complex ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ